ดวงวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายนค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้เราจะได้ทำงานใหม่ๆ ความรับผิดชอบใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ที่ผู้ใหญ่เขานำเสนอให้เราเข้าไปทำนะคะ แล้วก็เราก็จะทำออกมาได้ดีด้วยผลงานผลลัพธ์ก็คือเกินความคาดหมายไม่เสียชื่อคนฝากเราเลยค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ จะโดนผู้ใหญ่ตำหนิติติงลงมานิดนึงนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ซึ่งมันจะทำให้เรานอยนิดนึงแหละ แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นความผิดที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไร เราสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ แล้วก็เราจะกลับมาทำงานได้ดีมากกว่าเดิมที่เขาตั้งใจไว้ด้วยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ระวังในเรื่องอุบัติเหตุรถยนต์นะคะ หรือว่าจะมีเรื่องที่เสียเงินกับรถกับการเดินทางค่ะ ถ้ามีต้องซ่อมต้องเปลี่ยนอะไรนะ ให้เปลี่ยนไปเลย แล้วก็ใช้ของดีไปเลย ให้เจ็บแต่จบจ่ายเงินทีเดียวค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ มีคิดในเรื่องของงานค่ะ วางแผนในเรื่องของงานอยากจะให้มันก้าวหน้าก้าวไกลมากกว่านี้ค่ะ คิดในเรื่องการส่งออกการต่างประเทศหรือการโปรโมทมากขึ้นด้วย แล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าเราวางแผนมาดีมากค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ จะรู้สึกอึดอัดโดนบังคับ หรือว่าให้ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบไม่ถนัดค่ะ แต่ว่าเราก็จะสามารถจัดการกับปัญหาตรงหน้าอันนี้ได้ค่ะ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีคนช่วยเหลือค่ะ แล้วก็งานจะสำเร็จไวกว่าที่คิดด้วยค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ จะมีการจัดระเบียบงานสักนิดนึงค่ะ จะมีการเรียกคนที่ไม่ทำตามกฎเกณฑ์เข้ามาคุยเข้ามาหาทางออกหาทางแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ ซึ่งในการพูดครั้งนี้มันก็จะมีคนที่ไม่พอใจแหละกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งเขาหรือว่าทางฝั่งเราค่ะ แต่มันจะเป็นหนทางที่ทำให้งานน่ะก้าวหน้าต่อไปได้ ตอนนี้ก็เลยต้องเอาเรื่องงานไว้ก่อนเรื่องความสัมพันธ์ไว้ทีหลังค่ะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ เปิดงานมาไปทำงานด้วยความรู้สึกแปลกๆกับเพื่อนร่วมงานกับคนที่ทำงานค่ะ รู้สึกว่าเขามีการจับกลุ่มซุบซิบนินทา แล้วก็แบ่งพรรคแบ่งพวก ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เขามองเราอยู่ในฝั่งไหนพวกไหนค่ะ แต่ว่าให้เราทำตัวตามปกตินะคะ ร่าเริงแจ่มใสตามปกติ พูดคุยตามปกติ แล้วก็มันก็จะดีขึ้นไม่มีอะไรไม่ถูกเพ่งเล็งค่ะ